เวลาผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยแต่หย่าร้างกันเนี่ยเขาจะบอกให้ไปปรึกษาหารือนักจิตแพทย์ทางครอบครัวก่อน ทีนี้นานมาแล้วครั้งหนึ่งมันมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อเบียร์ทาน ในดินแดนทรานซิลเวเนียประเทศโรมาเนีย การหย่าร้างในหมู่บ้านนั้นไม่ใช่นึกจะหย่าร้างแล้วก็แยกกันไปเลยนะเขาจะจับท่านกับภรรยาท่านเนี่ยขังเอาไว้ เขาเรียกว่าคุกสมรสภาษาอังกฤษเรียกว่า marital prison มันไม่ใช่คุกที่มืดมิดไม่มีโซ่ตรวน แต่เป็นพื้นที่ที่เขาออกแบบมาเพื่อกดดันทางจิตวิทยาโดยเฉพาะห้องนี้ ไม่มีที่เป็นที่ส่วนตัวไร้ทางหนี มีแต่ผนังหินสี่ด้าน สิ่งของจำเป็นในการใช้ดำรงชีวิตเพียงชุดเดียว กฎระเบียบเรียบง่าย แต่ว่าแม่งโคตรทารุณต่อความรู้สึกเลย คือทุกอย่างคู่สามีภรรยาซึ่งทะเลาะกันหนักเลย ต้องมาใช้ร่วมกัน ทั้งหมด เตียงตัวเดียว หมอนใบเดียว เก้าอี้ตัวเดียว จานใบเดียว แม้แต่ช้อนก็ยังให้อันเดียว คนสองคนที่ทนเห็นหน้ากันไม่ได้ ถูกบังคับให้กินข้าวจากจานเดียวกัน ช้อนอันเดียวกัน นอนบนเตียงห่างกันไม่กี่นิ้วเผชิญหน้าซ้ำๆกันเป็นเวลา2 อาทิตย์ ในยุคนั้นคริสตจักรนิกายลูเทอรันมีแนวคิดที่ล้ำสมัยมาก เขาบอกระยะห่างทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้น แต่ความใกล้ชิดที่เลี่ยงไม่ได้จะช่วยมันอ่อนลง เมื่อคู่รักถูกตัดขาดจากคำติฉินนินทา แรงกดดันจากครอบครัว และสายตาตัดสินจากสังคมรอบด้านถูกตัดขาดหมด เขาจะเหลือแค่ตัวเขาและเมียเขา ไม่มีงานให้หนีไปทำมีเพียงการสนทนาหรือความเงียบที่น่าอึดอัดมากเพราะอยู่สองคนเองในห้องขนาดนี้นำไปสู่คำถามอาจจะเลี่ยงกันได้หรือคำถามอะไรเฮ้ยเราจบกันจริงๆเหรอหรือเราแค่รู้สึกเหนื่อยล้าในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นแล้วหมู่บ้านเบียร์ทานไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดา เป็นชุมชนชาวแซกซันที่มั่งคั่ง โบสถ์ป้อมปราการแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการรุกรานจากภายนอก ด้วยกำแพงและหอคอยที่หนาแน่น คริสตจักรเชื่อว่าสถาบันครอบครัวควรได้รับการปกป้องด้วยความแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน การหย่าร้างไม่ใช่เรื่องต้องห้าม แต่ต้องเป็นไปอย่างเชื่องช้า เพื่อให้มีการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน ปัจจุบันคุกสมรสนี้กลายเป็นเพียงห้องจัดแสดงในโบสถ์ที่ได้รับเลือกให้เป็นมรดกโลก แต่มันยังทิ้งคำถามสำคัญให้กับคนรุ่นพวกเราไว้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถตัดสิ่งเร้าความยุ่งเหยิงข้ออ้างต่างๆ ออกจากความขัดแย้ง ความห่างเหินช่วยรักษาแผลใจหรือทำให้แผลเน่าเฟะมากกว่าเดิม บางครั้งความขัดแย้งไม่ได้สลายไปด้วยการหนี แต่มันสลายไปด้วยการเผชิญหน้า แม้ว่าวิธีนี้ของเบียร์ทานจะดูรุนแรงในสายตาคนปัจจุบัน แต่มันเตือนใจเราว่าการเดินจากไปนั้นง่าย แต่การนั่งลงและเปิดใจคุยกันนั้นยากกว่าบางครั้ง สิ่งที่ยากกว่าก็จะ ได้รับผลสูงกว่า